สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับครูเฟิร์สในวิชาประวัติศาสตร์ชั้นป.4 นะคะ วันนี้ครูเฟิร์สจะมาสอนเรื่องพัฒนาการของสมัยสุโขทัยนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าก่อนที่จะเป็นดินแดนของชาติไทยในปัจจุบันนี้นะคะ มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ การก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัยนะคะ ก่อนการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 1792 ในพื้นที่บริเวณลุ่มน้ำต่างๆ เช่น ลุ่มน้ำเจ้าพระยา ลุ่มน้ำยม ลุ่มน้ำปิงนะคะ มีชุมชนหลายแห่งเลยเข้ามาตั้งถิ่นฐานตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ และอาศัยอยู่เรื่อยมาจนเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ ชุมชนแห่งเหล่านี้นะคะ เคยถูกอาณาจักรเขมรโบราณนะคะ ซึ่งมีความยิ่งใหญ่ เขาได้เข้ามามีอิทธิพล แล้วก็เข้ามาปกครองชุมชนหลายแห่งในบริเวณนี้ ไม่ว่าจะเป็น ชุมชนชาวมอญ ชุมชนชาวลาว หรือชุมชนชาวสยามนะคะ ชุมชนเหล่านี้นะคะอยู่ภายใต้อิทธิพลของเขมร ดังมีตำนานในเรื่องของพระร่วงส่งสวยน้ำให้กับเขมรนะคะ แล้วก็ยังมีโบราณสถานศิลปะเขมร ซึ่งถูกสร้างก่อนสมัยสุโขทัยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ในภาพเลยนะคะ ตัวนี้เป็นพระปรางนะคะที่ปรากฏอยู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุเฉลียง อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยนั่นเอง และต่อมาในพุทธศตวรรษที่ 18 นะคะ พ่อขุนผาเมืองและพ่อขุนบางกลางหาวนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าพ่อขุนผาเมืองกับพ่อขุนบางกลางหาวนี่เขาเป็นใคร เดี๋ยวเราจะได้รู้กันนะคะ ทั้งสองพระองค์นี้นะคะ ได้ร่วมมือกันขับไล่อำนาจของเขมรออกไปนะคะ และพ่อขุนผาเมืองนั้นนะคะ ซึ่งมีความอาวุโสกว่าพ่อขุนบางกลางหาว ก็ได้สถาปนาพ่อขุนบางกลางหาวนั้นนะคะ ให้เป็นกษัตริย์ครองกรุงสุโขทัย เมื่อปีพ.ศ. 1792 ซึ่งมีพระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ นับได้ว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นี้นะคะ เป็นกษัตริย์องค์แรกแห่งราชวงศ์พระร่วงนั่นเอง ต่อไปนะคะ เรามาดูพระมหากษัตริย์ในสมัยสุโขทัยกันนะคะ ในสมัยสุโขทัยมีพระมหากษัตริย์อยู่ด้วยกันทั้งหมด 9 พระองค์นะคะ คนแรกเลย คือพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ก็เริ่ม ขึ้นครองราชย์ในปีพ.ศ. 1792 1822 ถึงปีใดยังไม่ทราบนะคะ ตัวนี้ไม่มีหลักฐานปรากฏแน่ชัดนะคะ ส่วนคนที่2พ่อขุนบานเมืองนะคะ เริ่มขึ้นครองราชย์ตั้งแต่ปีไหนก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ไปขึ้นครองราชย์สิ้นสุดเมื่อปีพ.ศ. 1822 คนที่ 3 พ่อขุนรามคำแหงมหาราช นักเรียนรู้จักใช่ไหมคะว่าพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนี่เป็นใคร และพ่อขุนรามคำแหงมหาราช มีความสำคัญอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะได้รู้ เดี๋ยวเราจะได้เรียนในเรื่องต่อไปเกี่ยวกับผลงานของบุคคลสำคัญในสมัยสุโขทัยนะคะ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนั้นนะคะ ก็ขึ้นครองราชย์ในปีพ.ศ. 1822 ไปจนถึงพ.ศ. 1841 นะคะ ส่วนคนที่ 4 พญาเรือไทย ขึ้นครองราชย์เมื่อปีพ.ศ. 1841 สิ้นสุดที่ปีใดก็ไม่มีหลักฐานปรากฏนะคะ ส่วนคนที่ 5 พญาง่วนำถมนะคะ ก็ขึ้นครองราชย์ปีใดไม่รู้ แต่รู้ว่าสิ้นสุดเมื่อปีพ.ศ. 1890 คนที่ 6 พระมหาธรรมราชาที่ 1 หรือพญาลิไทยนะคะ ก็ขึ้นครองราชย์เมื่อปี 1890 ถึง 1911 นะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าพระมหาธรรมราชาที่ 1 เนี่ยในช่วงสมัยแรกของอาณาจักรนะคะตำแหน่งผู้นำหรือกษัตริย์จะเรียกว่าพ่อขุนหรือพญา จนถึงสมัยพญาลิไทยนะคะ ก็มีชื่อเรียกพระนามอีกอย่างหนึ่งว่าพระมหาธรรมราชา ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการนำ คติทางพระพุทธศาสนามาใช้ในการปกครองนะคะ พูดง่ายๆนั่นก็คือผู้นำหรือกษัตริย์จะต้องทรงเป็น ธรรมราชาหรือเป็นผู้ที่ทรงธรรมนั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูคนที่ 7 นะคะ พระมหาธรรมราชาที่ 2 ก็เริ่มปกครองตั้งแต่ปี 1911 ไปจนถึง 1942 คนที่ 8 พระมหาธรรมราชาที่ 3 หรือพญารือไทย หรือไสลิไทยนะคะ ขึ้นครองราชย์เมื่อปี 1942 ไปจนถึง 1962 นะคะ และสุดท้ายคนที่ 9 พระมหาธรรมราชาที่ 4 บรมปานครองเมืองพิษณุโลกนะคะ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรสุโขทัยในขณะนั้นนะคะ พระมหาธรรมราชาที่ 4 ก็ขึ้นครองราชย์ตั้งแต่ปีพ.ศ. 1962 ไปจนถึงพ.ศ. 1981 นั่นเอง และหลังจากปี 1981 นะคะ กรุงสุโขทัยอยู่ภายใต้การปกครองของกรุงศรีอยุธยา กรุงสุโขทัยไม่มีกษัตริย์ปกครองนะคะ ต่อมาใน สุโขทัยนะคะ ก็ได้ถูกผนวกเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยาในปีพ.ศ. 2006 นั่นเองนะคะ สั้นๆเลยนะคะ การก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัย ทีนี้เรามาดูใบงานที่1นะคะ เรื่องการก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัย ให้นักเรียนทำอะไรนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนผังมโนทัศน์ แสดงสาระสำคัญของการก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัยนะคะ ทำ mind mapping นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น บริเวณอาณาจักรสุโขทัยบริเวณอาณาจักรสุโขทัยเป็นอย่างไรนะคะ ชุมชนที่อยู่ในบริเวณอาณาจักรสุโขทัย โบราณสถาน รวมไปถึงผู้นำที่มีบทบาทในการก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัยนะคะ นักเรียนลองแยกออกไปดูซิว่า บริเวณอาณาจักรสุโขทัยอยู่ภายใต้ลุ่มน้ำไหนบ้างนะคะ เมื่อกี้ครูเฟิร์สพูดไปแล้วนะคะ แล้วก็ชุมชนใดอยู่ภายใต้อาณาจักรของเขมรเมื่อกี้พูดไปอยู่ 3 ชุมชนนะคะ แล้วก็โบราณสถานที่ปรากฏนะคะ มีสถานที่ใดบ้างนะคะ แล้วก็สุดท้ายผู้นำที่มีความสำคัญในการก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัยนะคะ มีใครบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะให้นักเรียนทำใบงานเรื่องของการก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัยให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมในหนังสือเรียนวิชาประวัติศาสตร์ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูเฟิร์สก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเอาไว้เจอกันในเรื่องต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ